แสนนากาพี่ชายของเสกโลโซ ได้โพสต์ข้อความร่ายยาวถึงปมปัญหาของเสกโลโซกับภรรยา โดยยอมรับทะเลาะกับภรรยาเสกโลโซ เพราะเคยมาชี้หน้าด่าแม่สามี โดยระบุข้อความว่า ผมขอใช้พื้นที่ของผม ในการอธิบายในส่วนของผมทั้งหมด หนึ่ง ผมไม่เคยรู้จักผู้หญิงของเสกทุกคนมาก่อน รู้จักก็เพราะเสกเป็นคนแนะนำ และผมก็พูดคุยตามมารยาทที่ควรมีเท่านั้น ไม่ได้สนิทสนมกับใครเป็นพิเศษ สอง ตอนหลานออกจากบ้านแล้วมาหาผม ผมไม่เคยสนับสนุนให้หลานทำแบบนั้น หลานเล่าสิ่งที่แม่เขาทำกับเขาให้ผมฟังทั้งหมด ผมบอกกับหลานตลอดว่า ถึงแม่จะทำไม่ดียังไง ลูกก็ไม่มีสิทธิ์ตอบโต้แม่ให้เสียหาย คนอื่นเกลียดแม่เกลียดได้ เพราะเขาเป็นคนอื่น แต่หลานเป็นลูกจะเกลียดแม่ตัวเองไม่ได้ ผมไม่สนับสนุนให้หลานทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สาม ผมไม่เคยอยากได้สมบัติของเสกแม้แต่บาทเดียว ไม่มีแม้อยู่ในความคิด ผมมีทุกอย่างอยู่แล้ว ผมมีงาน ผมมีเงิน ผมมีบ้าน มีที่ดินมีครบหมดแล้ว ผมไม่เดือดร้อน ผมแค่อยากเห็นเสกมีความสุข สี่ ผมศรัทธาในคำสอนของพระพุทธองค์ เชื่อในเรื่องของกรรมของการกระทำ ครอบครัวผมไม่เคยเบียดเบียนคนอื่น ผมเจอเสกผมไม่เคยพูดถึงใคร ไม่เคยนินทาใคร แค่เห็นรอยยิ้มของน้องผมก็สุขใจแล้ว ห้า แม่ของผมผมรักเทิดทูนบูชาเหนือหัว แม่ผมเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ไม่เคยยุ่งวุ่นวายเรื่องของลูก ไม่เคยอยากได้เงินทองของลูกเลย หยุดพาดพิงถึงแม่ของผมอีก หก ผมกับภรรยาของเสกไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันเป็นส่วนตัว ที่ผมทะเลาะกับเขามีอยู่เรื่องเดียวคือ เขามาชี้หน้าด่าแม่ผม ผมรับไม่ได้ ผมเลยด่าคืนและผมก็ไม่อยากเจอเขาอีก เจ็ด สิ่งใดที่เสกมีความสุขผมยินดีกับเสกเสมอ แต่บางครั้งที่เสกโดนมากเกินไป ผมก็เป็นห่วงเพราะเสกป่วยเป็นโรคซึมเศร้า กลัวเขาจะทำร้ายตัวเอง คนที่จะเสียใจที่สุดก็คือแม่ แปด ถึงผมจะไม่ชอบที่ภรรยาของเสกมาว่าแม่ตลอด แต่ผมไม่เคยคิดอยากจะให้เขาตาย แม้แต่ได้ยินว่าเขาไม่สบายก็ไม่อยากได้ยิน เพราะกลัวน้องเสียใจ ทั้งหมดที่ผมเขียนคือความจริง และออกมาจากใจทั้งหมดครับ ต่อมาทางแสนนากาได้โพสต์คลิปขณะวิดีโอคอลคุยกับคุณแม่ พร้อมระบุว่าแม่นอนไม่หลับครับ และได้เปิดแชทข้อความของนักร้องลูกทุ่งดังอย่างสุนารีราชสีมา ที่ทักเข้ามาถามไถ่ด้วยความห่วงใยเสกโลโซ พร้อมให้กำลังใจ